พาคุณผู้ชมไปติดตามทางด้านของตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมานะครับได้มีการถืออาวุธสงครามคุ้มกันร้านทองอย่างเข้มงวดนะครับหวั่นว่านะครับโจรจะเข้ามาปล้นร้านทองหลังจากราคาทองคำพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ในช่วงนี้ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางสภ.เมืองนครราชสีมาหรือที่โคราชนะครับได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจพร้อมด้วยอาวุธปืนซึ่งมีทั้งอาวุธปืนพกและอาวุธปืนสงครามชนิด M4 ลงพื้นที่ตรวจร้านทองต่างๆที่อยู่บริเวณถนนรอบลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาภายหลังจากที่พลตำรวจตรีสุจินต์ นิจพานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจัดกำลังลงพื้นที่เฝ้าระวังอาชญากรรมตามร้านทองทุกแห่งทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมาเนื่องจากว่าช่วงนี้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์โดยช่วงเช้าของวันนี้นะครับ 19 สิงหาคมทองคำแท่งมีราคาขายอยู่ที่บาทละ 29,500 บาทและทองคำรูปพรรณขายอยู่ที่ราคาบาทละ 30,000 บาทนั่นเองครับ ทั้งนี้พลตำรวจตรีสุจินต์ นิจพานิชนะครับเปิดเผยว่าเนื่องจากช่วงนี้ทองคำมีราคาสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ประกอบกับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ทำให้คนตกงานเป็นจำนวนมากซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอาชญากรรมปล้นร้านทองหรือว่าปล้นธนาคารขึ้นได้ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นตนเองจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสภ.ในพื้นที่ทั้ง 32 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะในพื้นที่ตัวเมืองและชุมชนใหญ่ๆที่มีร้านทองตั้งอยู่ให้จัดกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจและชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจเข้าไปลาดตระเวนตรวจร้านทองต่างๆถี่ขึ้นวันละหลายๆรอบนะครับรวมทั้งลาดตระเวนตรวจธนาคารต่างๆด้วยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยให้กับร้านค้าและลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการซื้อขายทองคำในช่วงนี้ซึ่งครั้งนี้จะแตกต่างจากชุดลาดตระเวนทั่วไป โดยให้มีการเบิกอาวุธสงครามชนิด M4 หรือว่า M4 นะครับที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่งจะซื้อมาให้ตำรวจทั่วประเทศใช้เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาติดตัวเอาไปด้วยเนื่องจากปัจจุบันนี้โจรผู้ร้ายมักจะใช้อาวุธสงครามก่อเหตุดังที่ปรากฏตามสื่อต่างๆอยู่บ่อยครั้งนี่นะครับก็เป็นภาพของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับถืออาวุธสงครามชนิด M4 ที่เห็นอยู่ในรูปภาพณขณะนี้นะครับก็ปืนค่อนข้างขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะครับนอกจากจะมีนะครับปืน
ค่ะ
M4 ที่ว่านี้แล้วก็ยังมีอาวุธปืนพกนะครับที่เรียกว่านำไปใช้ในการลาดตระเวนนะครับเพื่อป้องกันเหตุร้ายนะครับซึ่งโจรเนี่ยมักจะเข้ามาปล้นร้านทองหรืออาจจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เราได้เห็นข่าวอย่างที่เรานำเสนอไป ก่อนหน้านี้นี่นะครับ
ค่ะ
นำทองปลอมเข้ามาหลอกขายร้านทองนั่นเอง
ถ้าเป็นเมื่อก่อนประชาชนก็อาจจะกลัวนะคะเห็นอาวุธใหญ่ๆแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คงจะอุ่นใจค่ะเพราะว่าโจรผู้ร้ายเนี่ยมีมากกว่าตำรวจอีกซะด้วย
<laughs> ครับ
อืม
ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ชื่นชมในนโยบายนะครับของทางสภ.เมืองนครราชสีมาในครั้งนี้ครับ